สรุปข่าว chelsea ในรอบเย็นนะครับ เรามาดูข่าว chelsea กันดีกว่าว่าช่วงเย็นนี้มีข่าวอะไรน่าติดตามกันบ้างนะฮะ เริ่มจากที่ข่าวนี้กันเลย พรีวิววิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่าง chelsea พบกับคริสตัลพาเลซในช่วงเย็นวันพรุ่งนี้ เรามาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันดีกว่าครับ เริ่มจากทางฝั่งคริสตัลพาเลซกันก่อนเลยก็แล้วกัน ในวันที่ เจ็ด เดือน สาม สองพันยี่สิบ ชนะวัตฟอร์ดไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันที่ สิบเอ็ด เดือน หก สองพันยี่สิบ ชนะบอร์นมัธไป สองต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันที่ สิบห้า เดือน หก สองพันยี่สิบ แพ้ Liverpool ไป ศูนย์ต่อสี่ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันที่ สามสิบ เดือน หก สองพันยี่สิบ แพ้เบิร์นลีย์ไปศูนย์ต่อหนึ่ง นะฮะ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และก็วันที่ สี่ เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบ แพ้เลสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ต่อสาม ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเอง ส่วนว่าฝั่ง chelsea นะผมก็จะมีดังต่อไปนี้นะฮะ วันที่ สิบเอ็ด เดือน หก สองพันยี่สิบ ชนะแอสตันวิลล่าไป สองต่อหนึ่ง วันที่ สิบหก เดือน หก สองพันยี่สิบ ชนะแมนซิตี้ไป สองต่อหนึ่ง วันที่ สิบแปด เดือน หก สองพันยี่สิบ ชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่งต่อศูนย์ วันที่ สอง เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบ แพ้เวสต์แฮมไป สองต่อสาม แล้วก็วันที่ ห้า เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบ ชนะวัตฟอร์ดไป สามต่อศูนย์ ครับสำหรับความพร้อมของทั้งสองทีม โดยงานนี้ทางฝั่งคริสตัลพาเลซนั้นมีปัญหาในการจัดทัพเล็กน้อยนะฮะ เมื่อแต่ยังไม่มีแพทริก ฟานันโฮ แกรี่เคฮิล คอนเนอร์ วิกแฮม เจฟฟรีย์ ชรุป นาธาน เฟอร์กูสัน และก็เจมส์ ทอมกิน ที่มีอาการบาดเจ็บ นอกจากนี้ทางมิซี่บัสซัวยี่ก็ติดสัญญายืมตัวนะครับต้องเอ่อใช้ชิคู กูยาเต้ จับคู่กับทางมามาดูซาโก้แดนกลางก็จะมีเจมส์ ไมค์คาชีประสานงานกับทางเจมส์ ไมค์อาร์เชอร์ ริมเส้นสองฝั่งใช้แอร์เบอร์ซี่ เอซี แล้วก็แอนดรอส ทาวเซน คอยปั้นเกมรุก โดยมีจอแดนอายิว และก็วิลฟริดซาฮาเป็นหัวหอกคู่เช่นเดิมครับ ส่วนทางฝั่ง chelsea ของวันนั้นงานนี้นะผมผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดจะไม่มีฮาคิมซีเยส และก็มินรีกิมอร์เช่นเดิมที่มีอาการบาดเจ็บ ขณะที่ทางคริสเตียนพูลิซิส และก็ทิโมแวนเนอร์ยังต้องรอเช็คความฟิตนะครับจะใช้เตียโกซิวาจับคู่กับทางเคิร์ตซูมาแดนกลางนำทัพมาโดยเอ็นโกรกองเต้ประสานงานกับทางจอร์จินโยแนวรุกจะใช้เมสันเมาส์ ไคส์ฮาเวิร์ด และก็จิโมแวนเนอร์คอยปั้นเกมให้กับแทมมี่อับราฮัมจบสกอร์ในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ โดยคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะฮะ ทางฝั่งนะผมคริสตัลพาเลซนั้นก็จะได้แก่ กูเอต้า ฟอร์ด กูเยเต้ ซาโก้ มิเชล ทาวเซน แม็กคาชี แม็กอาเชอร์ เอเซ ลุยซาฮา และก็อายิวนะครับ ส่วนว่าฝั่งของทาง chelsea ของเรานั้นก็จะใช้ดังต่อไปนี้ เอดูอาร์เมนดี้ เจมส์ เคิร์ตซูมา ซิวา ซิเวล กองเต้ ชอจินโย เมสันเมาส์ ไคส์ฮาเวิร์ด ชิโมแวนเนอร์ และก็แทมมี่อับราฮัมนั่นครับ โดยกันที่ chelsea เกมที่แล้วโกงความตายไล่ตามตีเสมอเวสต์บรอมวิชมาได้ สามต่อสาม ทั้งที่ตกเป็นสำรองก่อนในครึ่งเวลาแรกถึง ศูนย์ต่อสาม ขณะที่ทางคริสตัลพาเลซนั้นพลาดท่าพ่ายรังต่อเอเวอร์ตันมา หนึ่งต่อสอง นั่นเอง โดยผลสกอร์ที่แอดมินคาดว่านะผมจะต้องเจอกันในวันพรุ่งนี้นะฮะ ทาง chelsea ของเราสามารถเอาชนะได้ หนึ่งต่อศูนย์ นะครับผมในเกมนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าสภาพอากาศจะเป็นเช่นไร และความหัวร้อนของผู้จัดการทีมผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดนั้นจะสามารถ control ลูกทีมได้ไหมในเกมนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับในคืนวันพรุ่งนี้ก็จะเตะกันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะฮะ สามารถติดตามรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ งานนี้มันอย่างแน่นอนนะฮะ ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู Premier Football เอช ดี หนึ่ง นะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ห้า สถิติการพบกันของ chelsea ปะทะกับพาเลซ โดยกันที่ทีมจากลอนดอนใต้สร้างปัญหาให้กับทางสิงห์บลูได้ในอดีตนะฮะ แต่สุดท้ายสัปดาห์นี้เรามีโอกาสยืดสถิติที่ดีออกไปในช่วงสัปดาห์นี้ จะเป็นยังไงกันบ้างนั้น เรามาดูกันเลยครับ เริ่มจากข้อที่หนึ่งนะฮะ สถิติการพบกันระหว่าง chelsea และก็คริสตัลพาเลซ โดยกันที่ chelsea นั้นมีโอกาสเอาชนะคริสตัลพาเลซนะฮะในลีกเป็นนัดที่หกติดต่อกันเป็นครั้งแรกของเขาชัยชนะครั้งสุดท้ายของพาเลซเหนือ chelsea นั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเจ็ด ที่สนามเซลเฮิร์ตพาร์ค โดยแกรี่เคฮิลยังเล่นให้กับทางเดอะบลูอยู่นั่นเอง โดยพาเลซบุกเก็บสามแต้มที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครั้งล่าสุดนั้นในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันสิบเจ็ด โดยที่พวกเขาเอาชนะด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ซึ่งทั้งสามประตูเกิดขึ้นในช่วง สิบเอ็ด นาทีแรกของพวกเขา โดยการพบกัน สิบแปด ครั้งหลังสุดในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในลีกระหว่างสองสโมสรไม่เคยจบลงด้วยผลเสมอ chelsea ชนะ สิบสี่ ส่วนพาเลซนั้นชนะ สี่ ครั้ง โดย chelsea นะผมคว้าชัยเกมลีกในบ้าน เจ็ด จากทั้งหมด เก้า นัดหลังสุดที่แข่งขันกับทางคริสตัลพาเลซโดยเป็นฝ่ายปราชัยทั้งสองครั้งในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบห้า และก็เมษายนในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง ชมาข้อที่สองชัยชนะขาดลอยที่สุดในลีกของทั้งสองทีม โดย chelsea นั้นชนะคริสตัลพาเลซไป หกต่อสอง ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด คริสตัลพาเลซชนะ chelsea ไป สองต่อศูนย์ ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม โดยชัยชนะที่ขาดที่สุดของทางคริสตัลพาเลซนั้นในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะ เป็นสกอร์แค่ สองต่อหนึ่ง ในฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าแปดสอง สองพันสิบห้า และก็ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองครับ ข้อที่สามนะฮะสถิติของ chelsea ลูกทีมของผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดเก็บชัย เจ็ด จาก แปด นัดหลังสุดรวมทุกรายการที่เดอะบริดจ์โดยมีถึง หก คลีนชีตการแข่งขันระหว่าง Liverpool และก็สิงห์บลูที่เหลือ สิบ คนเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเป็นการปราชัยเพียงแค่นัดเดียวของเราโดยสโมสรจากลอนดอนทีมล่าสุดที่ออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อพร้อม สาม แต้มก็คือเวสต์แฮมในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่แล้วนะฮะซึ่งแทมมี่อับราฮัมและก็คริสเตียนพูลิซิสทำประตูในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในการพบกับทางคริสตัลพาเลซทั้งสองนัดเมื่อซีซั่นที่แล้วนั่นเอง ต่อมานะผมก็จะเป็นข้อที่สี่นะฮะตัวเลขสำคัญ หากถูกส่งลงสนามเบนซิเวลเนี่ยจะลงเล่นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่หนึ่งร้อยในอาชีพของการค้าแข้งของเขาโดยการออกสตาร์ทครั้งต่อไปของทางโอลิเวียชิรูนะฮะจะเป็นการลงตัวจริงนัดที่ห้าสิบให้กับทาง chelsea นับรวมทุกรายการ และสถิติข้อสุดท้ายสถิติข้อที่ห้านะครับผมก็จะเป็นสถิติของทางคริสตัลพาเลซ ชัยชนะที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดของคริสตัลพาเลซเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนั้นเป็นการบุกชนะแมนยูครั้งที่สองติดต่อกันโดยเกมดังกล่าวถือว่าเป็นการบุกชนะทีมบิ๊กซิกในลีกครั้งที่สี่ของพวกเขาตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะเมื่อรอยเฮดสันได้รับการแต่งตั้งเข้าดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการทีม โดยปราสาทเรือนแก้วนั้นมีโอกาสจะคว้าชัยชนะเกมเยือนสองนัดแรกในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นครั้งแรกในรอบห้าฤดูกาลกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทางคริสตัลพาเลซยิงสามประตูในเกมเยือนพรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งนัดในฤดูกาลนี้พบกับทางแมนยูนะฮะถือเป็นจำนวนประตูที่เท่ากับที่พวกเขายิงได้ในการเล่นเกมลีกในบ้านคู่แข่งหกนัดหลังสุดของฤดูกาลที่แล้วโดยงานนี้พาเลซเก็บคลีนชีทยามออกนอกบ้านในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะไม่ได้มาห้านัดแล้วซึ่งครั้งล่าสุดที่ทำได้ก็คือการบุกชนะบอร์นมัธไปสองต่อศูนย์เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยกันนี้ดังวิลฟรีดซาฮานะผมมีส่วนร่วมกับหกประตูสามประตูและก็อีกสามแอสซิสต์ในการลงเล่นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพบกับ chelsea สิบสอง ครั้งไม่มีสโมสรอื่นใดที่เขามีส่วนร่วมกับการทำประตูในรายการนี้มากกว่าจำนวนนี้หกลูกกับทางเลสเตอร์เช่นกันโดยครั้งล่าสุดที่รอยเฮดสันบุกชนะ chelsea ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นั้นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ต้องย้อนไปเมื่อช่วงเดือนเมษายนปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะฮะสมัยที่เขาคุมทีมแบล็กเบิร์นกุหลาบไฟเอาชนะไปได้หนึ่งต่อศูนย์และก็โจดี้มอริสได้ลงสนาม ยี่สิบ นาทีเป็นตัวสำรองให้กับทีมของลูก้าวีอารีนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากุนซือชาวอังกฤษก็ปราชัยทั้งหมดในการบุกไปเยือนกับสามสโมสรไม่ว่าจะเป็นฟูแล่มเวสต์บรอมวิชและก็คริสตัลพาเลซนั่นเองเอานะผมนี่ก็เป็นการพูดถึง ห้าสถิติของทาง chelsea ของเรานะฮะว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปในนัดที่ต้องเจอกับทางคริสตัลพาเลซในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะฮะก็ต้องฝากติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันครับเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ สงสารน้องมันจังเลยลัมพาร์ดส่งซิกอาจจะปล่อยยืมลอฟตัสชิกอีกหนึ่งฤดูกาล โดยกันนี้ทางผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดผู้จัดการทีม chelsea นะฮะให้สัมภาษณ์แบบส่งซิกเล็กๆมาว่าอาจจะปล่อยรูเบนลอฟตัสชีกไปให้ทีมอื่นยืมใช้งานอีกหนึ่งฤดูกาลเพราะไม่สามารถการันตีตำแหน่งตัวจริงได้นั่นเอง โดยกันนี้ผมรู้จักกับทางรูเบนลอฟตัสชีกมานานหลายปีแล้วนะฉะนั้นจึงกล้าจะคุยเปิดอกทุกเรื่องและก็ได้กล่าวกับทางสกายสปอร์ต แต่ช่วงสัปดาห์ก่อนนั้นเราเคลียร์ใจกันหนักมากเลยนะประมาณ สองถึงสาม รอบ เพราะเขารู้สภาพร่างกายของตนเองกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วจึงอยากจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องในทุกสัปดาห์นั่นเอง อย่างไรก็ตามนะผมสโมสรของเรานั้นไม่มีนโยบายการันตีเรื่องนี้ให้กับใคร ฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ที่ทางบรูเบนต้องย้ายทีมด้วยสัญญายืมตัวไปก่อน เพราะผมไม่ยอมขายเขาทิ้งอย่างแน่นอน นี่คือเด็กก้นกุฏิที่ผมประเมินคุณค่าเอาไว้สูงมากเลยนะ ฉะนั้นจึงจะเก็บไว้ให้เป็นตัวหลักในอนาคตต่อไป แต่ในเมื่อปัจจุบันมันไม่ลงตัว ก็ต้องหาทางออกไปร่วมกันกันต่อไปครับ เป็นนั้นว่างานนี้ก็แลมพาร์ดจะส่งซิกว่าจะปล่อยลอฟตัสชิกคนนี้ไปยืมตัวอีกสักหนึ่งครั้งนะฮะในหนึ่งฤดูกาลนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผลงานอาจจะกลับมาดีโดก็เป็นได้หรือว่าจะตกเหวก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะต้องรอลุ้นต่อไปอนาคตของเขา และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ